นั้นมาถึงวันนี้ทำให้แม่เนี่ยเพียรลดละ มานะอัตตาตัวตนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็บอกตัวเองว่ามองคนใกล้ตัวเนี่ยมองในแง่บวก คือมองว่า
อืม
ธรรมดา
ค่ะ
เราผ่านวัยของเขามาแล้ว
ค่ะ
เขา ก็ไม่ผิด
อืม
เพราะเขาเลือกที่จะคิด
อืม
ในมุมของเขา
ค่ะ
มันก็เบา
อื
และก็ร่มเย็น
ม
คือการที่เราไม่มองเพ่งโทษอีกฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
และก็ไม่มีอคติว่าการที่เขาคิดไม่ตรงกับเราเนี่ย ไม่ใช่เขาผิด
อืม
เราแค่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น
อืม
ในสิ่งที่เขาคิด แล้วเราก็กลับมารักษาจิตเราให้เป็นกุศล
อืม
มันก็จะอยู่กับโลกใบนี้แบบ เข้าใจทุกคน แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกว่าอดทนอะไรเหมือนในอดีตอีกแล้ว
อื
คือในอดีตแม่ยอมรับว่าใช้ขันติอดทนอดกั้น
ม
เพราะเราไม่ยอมที่จะเปิดใจยอมรับและเคารพคนเหล่านั้นไง คือเราไม่เคารพความคิดความตัดสินใจของคนเหล่านั้น
อืม
ถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะมันจะทำให้เราเดือดร้อน
อืม อา
แต่แม่ก็เลือกที่จะบอกตัวเองว่า เราทำไว้
อา